สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิป random ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นั่นหมายถึงพลังงานจากคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามานะคะ ข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยนะคะคลิปนี้สามารถ รับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะใครมาเจอคลิปนี้นั้นเป็นพลังงานของคุณค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้คืออะไรบ้างเราจะอ่านเป็นภาพรวมนะการงานการเงินความรักนะคะไพ่ขึ้นมาสื่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราก็จะอ่านแบบนั้นเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังคุณจะได้รับข่าวดีนะ ขึ้นไพ่8ไม้การติดต่อสื่อสารนะคะถ้าคุณรอการติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่างนะคะคุณก็จะได้รับข่าวสาร อาจจะเร็วกว่าที่คุณคาดคิดคาดหวังเอาไว้ด้วยนะคะ8ไม้เนี่ยนั่นหมายถึงข่าวสารเกี่ยวกับงานได้ด้วยนะถ้าคุณรองาน รอการตอบรับนะคะหรือบางท่านบางคน สมัครงานไว้อะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวกับงานได้หมดเลยนะ อาจจะเป็นข่าวดีได้ด้วยนะโอ้โหทุกคนดูสิ10เหรียญน่ะความอุดมสมบูรณ์นะคะเนี่ย คนโสดคุณก็จะมีคู่เข้ามานะถ้าคุณยังไม่มีคู่นะคะเนี่ย คุณจะได้เจอคู่ที่ดี เนาะขึ้นไพ่10เหรียญ มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ชีวิตได้แต่งงานนะคะแล้วก็ คนที่มีคู่อยู่แล้วความรักหวานชื่นเนาะแล้วก็ ดวงก็เกื้อกูลเกื้อหนุนกันนะคะส่งเสริมซึ่งกันและกันเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ โอ้โห10เหรียญนะคะการเงินนี่แบบล่ำซำมากๆการเงินนี่คือแบบร่ำรวยนะคะหรือว่าคือได้เยอะบอกเลยได้เยอะเพราะว่าขึ้นไพ่8ไม้อาจจะเป็นในเรื่องของการงานด้วยที่ทำให้คุณได้เงินเยอะอย่างนี้นะคะ งานแบบ คือก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดอะนะขึ้นไพ่8ไม้อะ10เหรียญนะคะความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคง กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ6ดาบเนี่ย ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะคะที่จะต้องแบบแก้ไขหรือว่าต้องรอการสะสางมันจะถึงเวลาแล้วนะคะที่ อุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นไปเนาะ Hermit นะคะเนี่ยถ้าคุณกำลังเจอกับปัญหาใดๆก็ตามคุณจะเจอทางออกคุณจะมีที่ปรึกษาก็ได้หรือคุณจะ คิดออกนะคะว่าจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ กับสิ่งที่คุณเจอได้ยังไงอะไรแบบนี้นะ ก็มองว่า คุณจะมีทางออกให้กับปัญหาที่คุณเจอหรือคุณจะเจอโอกาส นะคะหรือบางท่านบางคนเนี่ย ได้ศึกษาเรียนรู้นะคะในสิ่งที่ตัวเองให้ความสนใจเพิ่มเติม The Hierophant นะคะการงานก้าวหน้าจริงๆนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย สนับสนุนคุณนะคะเอ็นดูคุณเมตตาคุณแน่นอนนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองด้วยตัวคุณน่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานจะสูงขึ้นจะมีคนให้เกียรติให้ความเคารพคุณนับถือคุณ คุณจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยสำหรับบางคนนะที่แบบ อยากที่จะแบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสสูงมากเนาะ คือหัวหน้างานหรือเจ้าของ หัวหน้างานหรือเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย งานคุณจะเติบโตเนาะหัวหน้างานเห็นผลงานของคุณให้โอกาสคุณเอ็นดูคุณผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณ หนึ่งไม้โอกาสดีๆนะคะคุณอาจจะมี โอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยซึ่งทำให้คุณรู้สึกมีไฟแล้วก็ตื่นเต้นนะคะท้าทายอะไรก็ตามที่แบบ ที่คุณอยากจะลองทำอะเหมือนคุณจะได้รับโอกาสนั้นนะคะขึ้นพลังงานหนึ่งไม้ อะไรใหม่ๆจะเข้ามานะคะถ้าเป็นในเรื่องของคู่คุณก็จะได้เจอคู่ที่เขาแบบ จริงจังกับคุณน่ะ บางคนโสดมานานนะคะโสดมานานแล้วก็ ไม่ออกไปไหนนะคะไม่เปิดใจก่อนหน้านี้อาจจะไม่พร้อมเปิดใจ แต่ตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย พร้อมแล้วนะคะที่จะแบบให้โอกาสตัวเองนะเหมือนกับ ความรู้สึกของคุณอาจจะเปลี่ยนอาจจะพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะคะเนี่ยบางท่านบางคนเข้าเว็บเดทนะคะเนี่ยขึ้นไพ่8ไม้ก็คือ เจอคนใหม่ๆเจอคู่ที่แบบ จะเข้ามาเนี่ยเป็นคู่ชีวิตของคุณเนี่ยผ่านเครื่องมือสื่อสารได้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ มีพลังงานของชาวราศีตุลชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาวราศีกันย์ชาวราศีพฤษภขึ้นมานะในเรื่องของความรักคุณจะได้เจอกับความรักที่ชัดเจนค่ะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคุณมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคนโสดมีโอกาสได้เปิดใจเจอคู่ที่ดีนะคะคนที่เขาชัดเจนแล้วก็อยากที่จะ เป็นครอบเป็นครัวกับคุณนะคะขึ้นไพ่2ดาบ2ถ้วยโอเค2ดาบเนี่ย คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะมีคนคบคนคุยอ่ะคุณอาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะความเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรก็ตามแต่นกมองว่าคุณ2คนก็ยังมี หัวใจนะคะที่ยังรักกันอยู่นะคะความรักยังแน่นแฟ้นนะไม่มีอะไรที่จะมาทำลายอุปสรรคความรัก ไม่มีอะไรที่จะมาทำลายความรักของคุณได้นะคะ เนี่ยถ้าเกิดคนที่เกี่ยวข้องกับคดีความอะไรแบบนี้นะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะหรือคุณจะ ชนะ คุณจะเป็นฝ่ายชนะก็ได้นะประมาณนั้นนะคะคนที่รองานอย่างที่บอกว่าคุณจะได้งานที่คุณชอบงานที่ถูกใจนะคะมันเป็นงานที่แบบ คือคุณแบบรู้สึกมีไฟที่จะทำมากๆเป็นงานที่คุณรักแหละนะคะJustice นะคะเนี่ย อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับ ด้านการตรวจตรานะคะราชการก็ได้นะบางท่านบางคนรองานอยู่ คุณจะได้นะ แล้วก็งานเกี่ยวกับผู้พิพากษากฎหมายอะไรอย่างนี้ได้นะ ขึ้นไพ่6ถ้วยค่ะ6ถ้วย อ่ะ ข่าวดีเป็นแบบ พลังงานรวมนะคะแบบกว้างเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะมีในเรื่องของคนที่รอคนเก่าด้วยนะคนเก่า6ดาบกับ6ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนกมองว่ามีโอกาสได้หวนคืนนะ นะคะบางท่านบางคนเนี่ยมีการบล็อกกันก็ อาจจะได้ปลดบล็อกนะคะแล้วก็แบบ กลับมาคุยกันได้นะคะเนาะมีเหมือนกับว่าไปตื่นรู้นะคะไปเข้าใจแล้วว่าเนี่ยยังรักกันอยู่ยังอยากที่จะให้โอกาสกันและกันอะไรแบบนี้นะนกรู้สึกว่า บางท่านบางคนบล็อกกันไปก็มีการปลดบล็อกนะคะเพื่อที่จะได้กลับมาคืนดีกันหรือบางคนเนี่ยนะโสดรอคนเก่าอยู่ก็ได้นะคะไม่ยอมเปิดใจให้กับใครเลยที่เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นคนเก่าก็มีโอกาสที่จะได้หวนคืนนะคะถ้าคุณยังรักยังรอเขานี่ก็เป็นข่าวดีของคุณด้วยเช่นกันค่ะ6ถ้วยนะคะรักต่างวัยนะคะหรือความรักในอดีตชาติคนที่มีความผูกพันกันมาก็ได้นะคุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน ข่าวดีของคุณนะคะที่จะเข้ามาเร็วๆนี้มีอะไรอีกคะเพื่อนๆของเรา คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานบอกเลยนะคะงานปังมากงานดีทุกคน ชื่นชมคุณให้การยอมรับคุณนะคะผลงานของคุณเป็นที่ประจักษ์นะคะหรือว่างานที่คุณทำมาทั้งหมดนะคะความเพียรพยายามของคุณจะสำเร็จลุล่วงอย่างแน่นอนนะ โอ้โห ขึ้นไพ่เดวิลเดี๋ยวนกขอปิดก่อนไพ่ใบนี้แบบฮอตมากแซ่บมากนะคะ ก็ คุณจะมีความรักเข้ามานะ ความรักเข้ามาเป็นความรักที่ดูร้อนแรงมากต้องบอกอย่างนี้คือมีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากถ้าคุณเจอคู่นะคะในช่วงเวลาเนี้ยที่คุณมาเจอคลิปเนี่ยมีคนเข้ามาก็จะเป็นแบบ ความรักที่ดูแบบเร่าร้อนนะคะดึงดูดสูงนะคะ ขออภัยบางท่านบางคนเนี่ยคือ ฮอตมากนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดมากๆ มีคนอยากเข้ามาคบมาคุยกับคุณอะไรแบบเนี้ยนะ เสน่ห์แรงอะบอกงั้นเลยนะ ขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือนะคะ เนี่ย ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเงินของคุณได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆ แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เก็บเงิน เก็บเงินนะคะ บางท่านบางคนเก็บเงินเพื่อที่จะสร้างครอบครัว บางคนก็คือเก็บเงินเพื่อเหมือนกับว่าคุณจัดระเบียบการเงินของคุณได้ดีขึ้น เงินคุณอะจะเหลือมากมายเลยนะคะ มีเงินเก็บนะเนี่ย เยอะจริงๆนะ ขึ้นไพ่10ถ้วย 10ถ้วยเนี่ย ครอบครัวอบอุ่นนะคะ ครอบครัวอบอุ่น คนที่กำลังมีปัญหาความรักกันเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น กลับมารักกันนะคะ มาเป็นครอบเป็นครัวเนาะ มาอยู่ร่วมกันนะ ครอบครัวมีความสุขมากขึ้น 10ถ้วยไพ่ของความรักนะคะ ความอบอุ่น ความรักที่เติมเต็ม คนโสดคุณก็จะได้เจอความรักที่เติมเต็มแล้วนะคะ จะมีคนเข้ามาอย่างแน่นอน ได้เจอคู่ค่ะ คู่ที่เขาแบบพร้อมที่จะแต่งงานแล้วก็ชัดเจนกับคุณจดทะเบียนอะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าพลังงานไพ่ขึ้นมา ชัดมาก Justice นะ The Hierophant แล้วก็10ถ้วยอะนะ แล้วก็10เหรียญอีกคู่ของคุณนี่ฐานะ ดีมากนะหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ข่าวดีของคุณ ข่าวดีคืออะไรคะขึ้นไพ่3ดาบนะ ขอดู3ดาบหน่อยนะคะ โอเค3ดาบ นั่นแหละอย่างที่บอกว่า คนโสดบางคนนะคะ คนโสดบางคนเนี่ยคือ เคยเสียใจผิดหวังกับความรักมา แล้วก็ทำแต่งานเลยนะคะ ขึ้นไพ่8เหรียญนะ ทำแต่งานไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักแล้ว เนี่ยจะมีคนเข้ามาจริงๆ คนที่เขาอยากจะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณ แล้วก็มีพลังงานของเนื้อคู่คุณด้วย เป็นคนที่แบบ อยู่ๆคุณก็เจอโดยที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะ เนี่ย ควีนถือคทานะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ อยู่ๆก็คือแบบ คุณเจอแล้วคุณก็รู้สึกดีพร้อมที่จะเปิดใจรักเขาเลยแหละ เพราะว่าเขาก็เป็นคนน่ารักนั่นเองนะคะ คนที่จะเข้ามานะ โปรไฟล์ดีมากๆ คู่ควรกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ข่าวดีของคุณค่ะ ที่จะเข้ามา คนที่มีคู่ก็คือรักกันนะคะ ความรักเหนียวแน่น อยู่เคียงข้างกันนะคะ แม้ว่าจะเจอกับอุปสรรค เจอความยากใดๆในความสัมพันธ์ก็ยังไม่ปล่อยมือกันนั่นเองนะ ขึ้นไพ่สามเหรียญคุณจะได้เจอนางในฝันนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็คือคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ นะ คนที่ใช่อะไรแบบนี้Judgment นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อวยพรคุณแหละในช่วงนี้บอกเลยว่าพลังงานของคุณน่ะเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ฟ้าเปิดทางนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โอกาสคุณ สิ่งที่คุณเคยขอหรือปรารถนาคุณกำลังจะได้รับนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดนะ เหมือนกับคุณจะได้รับแล้วอะพลังงานใบนี้นะคะ Judgment นะ ทุกอย่างคุณจะได้รับนะคะ สมปรารถนานะ เรื่องการงานการเงินความรัก The Tower ค่ะ The Tower คืออะไร ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร ไปเลยนะ สิ่งที่คุณแบบ คือเหมือนกับว่าอย่างเช่นเรื่องงานนะ ขึ้นไพ่ The Tower เนี่ย คุณอาจจะได้เปลี่ยนงานแบบกระทันหัน แล้วก็เป็นงานที่ดีกับคุณก็ได้ หรือว่าเป็นความรักนะคะ ความรักที่ไม่ใช่ก็คืออยู่ๆก็จบไปตัดกันไปนะคะ เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มันจะมีการแบบ เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของงาน ในเรื่องของความรักนะคะ การจบแบบกระทันหันก็มีเหมือนกัน ไหมหรือเป็นคนเก่าอย่างที่นกบอกนะ บางคนมีคนเก่าก็มีโอกาสได้หวนคืนนะคะ ได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ Strength ค่ะ พลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่มีความแตกต่างกัน ต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมหรือวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ การหวนคืน การกลับมาเยียวยา การให้โอกาส ในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ แล้วก็ในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าตัวของคุณนะคะ ด้วยดวงของคุณที่ดีมากๆอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา โอ๋คุณก็ได้นะ คือเหมือนกับว่า ให้พรคุณอะในช่วงนี้จริงๆเลยนะคะ งานอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ คุณทำได้ คุณเก่ง คุณเป็นสายสตรองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณมีความสามารถ คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์จริงๆนะคะ หรือบางท่านบางคนในช่วงนี้คืออาจจะแบบปรับเปลี่ยนการกินนะคะ กลับมารักตัวเอง รักสุขภาพ ออกกำลังกาย อะไรอย่างนี้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่า ข่าวดีของคุณเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่กลับมาก็จะเป็นพลังงานที่ คุณก็รอเขากลับมาแหละถึงจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะคะก็คงเป็นคนที่คุณก็ยังรักยังรอเขานะแล้วก็ คนที่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆมันเหมือนกับว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องหลุดออกจากคนที่ไม่ใช่นะคะเพื่อที่คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นความรักที่ว้าวมากๆเลยอะขึ้นไพ่10เหรียญ Justice นะคะ The Hierophant 2ถ้วยอะแล้วก็10ถ้วยเมื่อกี้เนี่ยนะ คือพลังงานดีนกบอกเลยว่า ถ้าความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่คุณต้องรีบปล่อยนะคะเพราะว่าคนคนนี้เขากำลังจะเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังอวยพรให้พรความรักกับคุณนะคะคือช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินคุณปังมากๆคนที่เล่นหุ้นนะคะคุณมีโอกาสได้กำไรนะขึ้นไพ่8เหรียญเห็นไหม ไพ่ใบนี้นะคะเนี่ย เล่นหุ้นลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้สูงมากๆเลยช่วงนี้คือพลังงานแบบบวกๆๆนะคะดีมากๆเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวดีของคุณนะคะขึ้นไพ่4เหรียญโอ้โฮเงินล้นมือเลยนะคะเงินล้นกระเป๋านะบอกเลยว่าการเงินปังมากนะโอ้โฮเงินถุงเงินถังนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ10เหรียญน่ะคุณอาจจะได้คู่ที่เขามีความร่ำรวยก็ได้หรือว่า คุณจะได้โชคก็ได้นะ10เหรียญน่ะ ได้โชคเพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาหลายใบนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้โชคคุณได้ด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆในคลิปนี้ด้วยนะคะที่คุณได้มารับเอาพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะแล้วก็ใครชอบพลังงานนี้ก็คอมเมนต์รับเอากลับไปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะตาม ID ไลน์ที่นกให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะคุณจะได้ ดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ จำเพาะเจาะจงเป็นของคุณเองเท่านั้นมีความแม่นยำอย่างแน่นอนค่ะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ